สวัสดีครับ อยู่ผมเช่นเคยนะครับกับเซลนัทนะครับกับสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยครับผมกับรถดีๆกับสุธรมอเตอร์นะครับก็คันนี้เลยครับกับไททันนะครับตอนเดียว 4 wheel นะครับผมหรือว่า Single Cab 4 wheel นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับตกแต่งเรียกว่าเกือบแสนกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อนะครับกันชนหน้าเหล็กนะครับกันชนท้ายนะครับบันไดข้างล้อที่เป็นยาง BF นะครับผมแล้วก็เรื่องของการยกสูงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมอันนี้จัดเต็มหลายอย่างเลยครับสติกเกอร์ลายโคนเข้ากับรถมากๆเลยนะครับผมอันนี้เอามารีวิวนะครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 704,000 นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็อยู่ที่ 659,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่น 4 wheel นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับเข้าไปชมคลิปได้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้เราตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับไปครับ เอาละครับเรามาเริ่มต้นนะครับกับที่ด้านหน้ากับไททันสปอร์ตคันนี้นะครับไททัน Single Cab 4 Wheel Sport นะครับก็เริ่มที่ฟิล์มก่อนเลยครับฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับติดตั้งให้เลยนะครับผมก็เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ 40 60 80 แล้วแต่ชอบเลยครับว่าชอบแบบไหนนะครับผมถัดลงมานะครับก็ที่ฝากระโปรงครับ โลโก้ไททันสปอร์ตนะครับผมอันนี้ก็เป็นโลโก้สีดำนะครับก็ตัดกันในส่วนของตัวสีรถนะครับผม ถัดลงมาอีกครับกันชนหน้าเหล็กนะครับเป็นของ KTC นะครับผมมาพร้อมนะครับกับสปอตไลท์ด้านหน้าคู่นะครับผมอันนี้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมนะครับหูลากโอเมก้าแบบนี้นะครับผมตามด้วยกรอบป้าย Ralliart นะครับกรอบป้ายนี้ก็เป็นกรอบป้ายชุดแต่งของ ศูนย์นะครับหรือว่าของทางมิตซูเองเลยนะครับซึ่งเป็นของแท้นะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมนะครับในด้านของไฟเลี้ยวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับก็จะติดตั้งเข้ามากับ กันชนหน้าเลยนะครับผม ช่องต่างๆนะครับเราสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้นะครับบางคันเราก็ติดตั้งในส่วนของวินเข้าไปนะครับเคยรีวิวไป1คันอันนั้นติดตั้งเสริมวินเข้าไปด้วยนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ใช้งานหนักขนาดนั้นนะครับก็จะไม่ได้ใส่วินเข้าไปนะครับผมด้านหน้าก็อยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับกับไททัน Single Cab 4 Wheel นะครับผมด้านข้างก็เริ่มจากด้านบนไล่ลงมาด้านล่างก็แล้วกันนะครับด้านบนนะครับเราติดตั้งกันศาสตร์ให้นะครับก็เข้ารูปสวยงามมีโลโก้ไททันตรงนี้ด้วยนะครับผม ส่วนฟิล์มคันนี้เขาเลือกเป็นฟิล์ม 80 นะครับก็ติดตั้งเป็นเซรามิกไปนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมี roll bar นะครับเป็น roll bar รุ่น Outlander นะครับผมก็แข็งแรงทนทานเป็นเหล็กนะครับแข็งแรงแน่นอนแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับไม่ได้แค่ติดสวยหล่ออย่างเดียวนะครับผมสามารถเอาไปใช้งานจริงได้นะครับ มาที่เบ้ารองมือครับเบ้ารองมือจะเป็นแบบ Kevlar นะครับผมก็กันรอยไปในตัวนะครับตรงนี้เราก็ติดตั้งให้นะครับผมเถิบลงมาอีกหน่อยนะครับกับ ชุด คิ้วนะครับผมคิ้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นคิ้วบังโคลนนะครับด้านหน้าแล้วก็ ด้านท้ายเลยนะครับหรือบางคนเรียกคิ้วล้อนะครับก็มีหมุดสีเงินให้ด้วยนะครับผม ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับกับความสวยงามตรงนี้ครับกับลายกราฟิกนะครับลายกราฟิกเป็นลายกราฟิกโคนนะครับผมก็มีโลโก้นะครับ มิตซูบิชิตรงนี้ด้วยนะครับก็สวยงามนะครับมีโลโก้คำว่าไททันตรงด้านท้ายนะครับแล้วก็ทั้งหมดก็จะเป็นเหมือนลายโคนนะครับผมอันนี้ หล่อจริงๆครับผมถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับกับ บันไดข้างครับบันไดข้างเหล็กตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น บันไดข้างเหล็กที่ใช้งานได้จริงนะครับผมในส่วนของบันไดข้างเนี่ยก็จะเป็นร่องเหล็กตรงนี้นะครับก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับเวลาเราเหยียบโคลนนะครับผมหรือว่าเหยียบดินติดรองเท้าอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราขึ้นตรงบันไดเนี่ย มันก็จะทำให้ตรงนี้เราล้างออกง่ายนะครับเวลาดินเข้าไปติดนะครับผมอันนี้ก็ใช้งานได้จริงเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหล็กกล้าเลยนะครับผม แล้วที่สำคัญที่เพิ่มความหล่อให้กับคันนี้นะครับนั่นก็คือนี่เลยครับตัวล้อนะครับ ตัวล้อตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น Protect นะครับผมก็รัดด้วยยาง BF Goodrich นะครับผมความกว้างของหน้ายางเนี่ยอยู่ที่265นะครับส่วนความสูงของเขาอยู่ที่70นะครับผมมีข้อแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะใส่ยาง เขาเรียกเป็นยาง AT หรือ MT ก็แล้วแต่นะครับผมไม่ควรใส่เกิน70นะครับเพราะว่ามันจะสูงเกินไปทำให้นะครับเวลาเราเลี้ยวเนี่ยตรงบังโคลนเนี้ยมันจะคูดกับตัวล้อนะครับผมแล้วก็ สำหรับคันนี้นะครับเขาเสริมความสูงด้วยนะครับผมไปที่อีก2นิ้วนะครับ ฉะนั้นแล้วพอเสริมความสูงไปอีก2นิ้วไม่ติดซุ้มแน่นอนนะครับผมก็ ตัวหน้ายางนะครับจะเท่ากันนะครับกับ BF Goodrich นะครับทั้งหน้าและหลังนะครับอยู่ที่265 70นะครับ R16 นะครับผมอันนี้หล่อแล้วก็เท่ในส่วนของด้านข้างก็อยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับว่าด้านหลังเราแต่งเติมอะไรกันไปบ้างนะครับ เอาละครับมาต่อที่ด้านหลังนะครับกับ Triton 4 Wheel คันนี้นะครับผมเริ่มต้นจากกระบะ liner นะครับผมอันนี้ก็เป็นของแท้จากโรงงานนะครับก็ติดตั้งที่ศูนย์เลยนะครับผมไล่ถัดลงมานะครับกับกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายเหล็กนะครับรุ่นออฟโรดคันนี้นะครับผมเราติดตั้งเสริมด้วยนะครับกับ ไฟถอยนะฮะตัวนี้ไฟถอยเป็น LED นะครับสว่างมากแล้วก็เป็นไฟสีขาวด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเวลาเราเข้าป่านะครับหรือว่าอยู่ในสวนเนี่ยกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นทางเนี่ยเวลาเราถอยหลังปุ๊บสว่างเห็นทางแน่นอนนะครับเพราะว่าเขามาด้วยกล้องมองหลังตรงนี้นะครับติดตั้งเสริมให้ด้วยนะครับก็ถือว่าปลอดภัยแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องห่วงเรื่องการเฉี่ยวชนด้วยนะครับผมด้านหลังก็เป็นกรอบป้ายและลิอาร์ติดตั้งมาให้นะครับพร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับติดที่กันชนเลยนะครับผมอันนี้ด้านหลังก็เรียกว่า ดูดุดันนะครับแล้วก็เสริมนะครับในชุดที่เขาเรียกว่าเป็นอะแดปเตอร์รองรับในส่วนที่ลูกค้าจะไปติดตั้งของแต่งเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปได้ครับด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าภายในผมติดตั้งอะไรเพิ่มไปบ้างนะครับ
และตอนนี้ก็อยู่ด้านในนะครับกับ Triton 4 Wheel คันนี้แล้วนะครับผม ที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมเริ่มต้นเลยนะครับก็นี่เลยครับกล้องบันทึกหน้ารถนะครับยี่ห้อ Proof นะครับอันนี้ก็รับประกัน1ปีนะครับผมถ้ามีการเสียหายก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับผมที่สำคัญนะครับอุปกรณ์ที่เราตกแต่งเข้าไปเพิ่มภายในนั่นก็คือจอ Android นะครับอันนี้เป็นจอ Android 9 นิ้วนะครับผมก็ติดตั้งไปให้เลยนะครับผมอันนี้ลูกค้าจ่ายเพิ่มนะฮะเพราะว่าราคานี้นี่ต้องพิเศษจริงๆครับผมก็ในส่วนของจอ Android ก็เป็นระบบ Android 10 แล้วนะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อ เป็นเหมือนแท็บเล็ต1ตัวติดที่ตัวรถเราของเราเลยนะครับผมอันนี้ก็ใช้งานง่ายครับเหมือนเรามีแท็บเล็ตแล้วก็ต่อโดยการต่อ hotspot จากโทรศัพท์นะครับผมเชื่อมต่อเข้าไปปุ๊บเขาก็เป็นแท็บเล็ต1ตัวที่ติดกับรถมาให้เลยอย่างนี้นะครับผม standard นะครับของรถนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับผม บุด้วย PU นะครับเป็นหนัง PU อันนี้ก็เรียกว่าไม่เก็บกลิ่นนะครับผมก็สบายใจเรื่องกลิ่นอับได้นะครับพร้อมด้วยตัวเบาะหนังซึ่งเป็น วัสดุหนัง PU เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับรุ่นนี้เป็น 4 wheel นะครับก็มาด้วยตัวกระปุกเกียร์ที่เป็นแบบไฟฟ้านะครับผมด้านนี้นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับทั้งหมด6 speed นะครับผมมาพร้อมด้วยเลยนี่ครับระบบ Diff Lock นะครับผมอันนี้ต้องมีแน่นอนสำหรับสาย 4 wheel นะครับผมส่วนตัวเบาะนะครับก็แยกปรับนะครับสามารถแยกปรับสไลด์ได้คนขับก็ปรับสไลด์ได้นะครับพวงมาลัยก็สามารถปรับได้4ทิศทางนะครับสามารถกดลงยกขึ้นนะครับดึงเข้าหาตัวหรือว่าดันลงไปได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับกระจกด้านข้างตรงนี้ก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่ ตอนเดียวเราก็ใส่กระจกไฟฟ้าไปให้เลยนะครับภายในก็ประมาณนี้ครับผม
เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับกับเจ้า Triton 4 Wheel Single Cab คันนี้นะครับผมก็จัดเต็มจัดหนักเลยนะครับผมในบางส่วนที่เราตกแต่งไปนะครับบางชิ้นก็ลูกค้าก็จ่ายเพิ่มนะครับผมเพราะว่าตกแต่งขนาดนี้ ต้องมีโอกาสจ่ายเพิ่มเองแน่นอนครับผมเพราะว่าในส่วนของงบประมาณที่เรามีให้ลูกค้าเนี่ยแต่งได้ไม่ถึงขนาดนี้นะครับผมก็เรียกว่าจัดเต็มจัดหนักนะครับกับรถคันนี้นะครับลูกค้าก็ซึ่งแบบว่าอยากที่จะหล่อออกไปจากโชว์รูมเลยนะครับผมคันนี้ก็แต่งจากโชว์รูมทั้งคันเลยนะครับก็สบายใจเรื่องของการรับประกันได้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 0652370589 นะครับหรือว่า Line ID นะครับ 0831332304 นะครับผมหรือถ้าเข้าไปคุยกันในเพจก็ได้นะครับกับสุธรมอเตอร์ศรีนครินทร์พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.